ดื่มชาอุ่นๆตอนเช้าทำให้เลือดลมไหลเวียนดี ผ่อนคลาย แล้วก็ขับถ่ายง่าย อย่างผิวมะกรูดนี้นะคะ จะทำให้ชุ่มคอขับเสลด เราก็ใช้แค่ผิว ส่วนเนื้อในที่เหลือแหม่มเอาไปใส่ในน้ำหมักนะคะ น้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ เราเอาไปใช้ถูพื้นซักผ้าได้ผ้านุ่มเลย คราวนี้ตะไคร้ ใบเตย ผิวมะกรูด ฝาง ว่านกาบหอยนะคะ ที่เลือกมาเหล่านี้คือสรรพคุณเขาช่วยบำรุงสุขภาพ แก้ร้อนใน แก้อาทำให้สดชื่นเลือดลมไหลเวียนดีนะคะ แล้วก็ลดอาการไอทำให้ชุ่มคอ คอแห้งมีเสลดก็ใช้เหล่านี้ แหม่มจะปลูกไว้อย่างละเล็กละน้อยค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสรรพคุณ